มาข้างนอกเดินเล่นแบบนี้มันดีจริงๆ หยุด นี่คือการจับกุม เทพเจ้าตาโอเอ๊ะบอกว่า พวกเรามากำจัดแก แกจะถูกขังในคุกนางโวย โอ้ไม่นะ พวกมันมากันหมดเลย ใช่ ฉันมากันหมดเลย นี่ดีแล้วมันไม่ได้ระเบิดทีเอ็นทีไม่ได้ครับพวกมันหมดไม่
สองตัวนี้ออกจากกับดักนั่นได้ ไม่ต้องห่วงนะครับเทพเจ้าตัดโต ผมมาช่วยแล้ว
เพิ่งมาช่วยเจ้าคิงคองมันมาแล้ว เดี๋ยวแรกนี่แกคิดจะทำอะไรน่ะฉันไปฉี่แค่แป๊บเดียวเองนะ
เอ๋ นี่แก เจ้าคิงคองอัปเกรดงั้นเหรอ
ใช่แล้วฉันอะเป็นคนเฝ้าเวร วันนี้นะ แกต้องตาย
มา อย่าอ่า
ยานี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ เอ็กซ์โน
ไอ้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 
นี่เนี่ยโหโดนจับคู่เลย
ขอโทษกับท่าน ผมไม่รู้ว่ามันจะเก่งขนาดนี้
ยังไงก็ช่างเหอะเราต้องรีบวางแผนออกไปเร็ว
ใช่เลยครับ เอ๊ะ แล้วมัน ใช่เรายังมี ที เอ็น ที อยู่
จริงด้วย ระเบิด ที เอ็น ที ไปแล้วนะ ปึ๋ง เอาเลยนะ ระเบิดเลย ใช่ พวกเราหนีออกไปได้แล้วเย่เย่เย่